สวัสดีครับอยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้เรามาย้ายกระถาง ย้ายไม้ pot ลง กระถางเดี่ยวกัน อันนี้น้องสาวให้มาเขาเลี้ยงแล้วเขาไม่เลี้ยงแล้ว อันนี้เป็นแอสโตนะครับ ไม่รู้สีดอก อันนี้เป็น ขนนกขาว ก็ไม่รู้สีดอก อันนี้มีขนนกขาว มาตูกาน่าแล้วก็ยิมโนหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ดึงออกมาก่อนเลย ก็ใส่ถาดนี้ไว้กันแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ขนนกขาวก่อนนะครับนี่ ดินมันแห้งมากอยู่แล้วนะ นี่นะครับรากเพียบนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องใช้นั้นขุดแล้วโอ้ยต้องใช้ว่ะ เอาฟอร์เซปแทงเข้าดินเข้าไปก่อนนะครับ นี่เห็นไหม นี่เนื้อมันหมดแล้วครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะ คือมันแห้งจัดไงเขาไม่ได้ดูแล เนื้อมันไม่มีแล้วครับปลูกยังไงก็ไม่รอด ตรงนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้ว จะระบบรากก็ดีมากนะครับ เอาอย่างนี้ก็ให้หมดเลยแล้วกัน โอ้โหตายแล้ว ไม่น่ารอดนะครับมัน ถูกทอดทิ้งมานาน เสียดายอ่ะ แต่ต้นนี้รอดจ้า ต้นนี้ไม่รอดจ้า ต้นนี้รอด10 ภู นี่10 ภูซะอย่างนั้น ครับมาตูกันหน้า2ต้น อยู่กันแบบไม่มีดินเลยอ่ะ มันก็อยู่กันได้เนาะ ดู ไม่มีดินเลย หินล้วนๆครับ ลักษณะเหมือนแบบเราลากจนลืมหรือเปล่า ต่อไปเป็นนี่แอสโตนะครับ ดีอย่างหนึ่งนะที่ pot เนี้ยไม่มีเชื้อรานะครับ แต่ว่าต้นก็มีอาการขาดน้ำนะ ไม่เป็นไรครับ ให้มันรอดก็พอ เดี๋ยวที่เหลือจัดการเอง ได้ของมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ปลูกกัน แต่ว่า ผมต้องการที่จะตัดแต่งรากมันก่อน เอาให้ดูนะครับ กระบองเพชรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะว่า โอ้ยรากน้อยไปจะอันนั้นไหม จะตายไหม ตัดเลยครับ ถ้าเหลือประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วมันจะมาดีครับ รากใหม่มันจะออกดีกว่า เล็มให้สั้นๆ แต่เอาไหนถ้ารากแก้วเขาเยอะเนี่ย ก็ เก็บไว้ให้เขาหน่อยนะครับ หมาตูกาน่าก็ไม่เว้นนะครับ นี่ ต้นใหญ่ต้นเล็กครับ ตัดกุดเหมือนกัน ตัดหมดนะครับ ขนนกเหลือง ขนนกขาวไม่เว้นนะ ตัดหมด ทีนี้นะครับ หลังจากตัดรากเสร็จแล้วนะครับ มี2ทางเลือกครับ จะปลูกเลยก็ได้ แต่ถ้าปลูกเลยเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งรดน้ำ3วัน ก็ ผสมดินปลูกให้เสร็จ โรยหินให้เสร็จ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ 3 วัน ยังไม่ต้องรดน้ำ หรือ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน 3 วัน เราค่อยรดน้ำก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่สะดวก ส่วนผมชอบทำให้เสร็จไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะปลูกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ ค่อยๆทำไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเยอะเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเพิ่งตัดรากนะครับ วางไว้อย่างนี้3วัน เราค่อยรดน้ำนะครับ มันไม่ตายหรอก หลังจากนั้นเนี่ย รดน้ำเมื่อดินแห้ง รดน้ำเมื่อดินแห้งเนี่ย หมายความว่าแห้งทั้งกระถางนะครับ ไม่ใช่หน้าดินแห้งอย่างเดียว ดูด้วยว่าดินข้างในอ่ะมันแห้งถึงก้นกระถางแล้ว ค่อยรดนะครับ ไม่อย่างนั้นเน่าตายไม่รู้นะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Nutty จะพาไป สวัสดีครับ